สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สารขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวคันนี้นะครับเป็น Ford Everest ตัวสปอร์ตนะครับผมเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นสีขาวมุกนะครับผมสีขาวมุกจะเป็นประกายเลยเงานะครับเงางามเลยของคันนี้ที่นิยมนะครับเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผมเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเตือนนะครับผมมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเตือนนะครับผมแล้วก็จะมีกล้องนะครับเป็นกล้องรอบคันนะครับผมกล้องนี่จะอยู่ใต้กระจังหน้าตัวนี้นะครับส่วนกระจังหน้าตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้า ford นะครับหรือลูกค้าชอบสไตล์กระจังหน้าเดิมนะครับเป็นสีดำเงาก็ได้นะครับผม แล้วก็ ไฟตัวนี้ครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี สามดวงนะครับสามารถเลือกได้จะเป็นสีส้มหรือสีขาวก็ได้ อะคริลิกคำว่า Everest ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเฉพาะรุ่นสปอร์ตนะที่มากับรถนะครับผมก็เป็นตัวเล็กนะครับดีไซน์สวยงามนะครับ ส่วนชุดวิเตอร์ตัวนี้เป็นชุดวิเตอร์ทรง วี สอง นะครับผมก็คือแก้มอาจจะเล็กนะครับไม่เหมือน วี หนึ่ง วี หนึ่ง อาจจะดูใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะเล่นตัดสีนะครับเฉดสี ของตัวแก้มของเขา เป็นสีดำ นะครับตัวนี้เป็นสีดำแล้วด้านในตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับสีเฉดสีจะตัดกันนะครับของคันนี้ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็สามารถเลือกได้อยากได้สีบอลตัดหรือเป็นสีดำเงาอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันอยากได้แต่งสไตล์ไหน ไฟนะครับผมตัวนี้เป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford นะครับ Everest หรือว่า Ford Ranger ก็ไฟเหมือนกันนะครับผมเป็น C-clamp ขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวนี้ก็มาพร้อมครับกับไฟนะครับไฟ แอล อี ดี Reflector นะครับแผงจะอยู่ด้านข้างนะครับส่องไปที่โคมนะครับทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมก็มีเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนแก้มแก้มตัวนี้เป็นแก้มแบบโป่งแบบสี่นิ้วนะครับสามารถเลือกได้อยากได้แบบโป่งนะครับหรือแบบเรียบแต่คันนี้ที่ ติดแบบโป่งนะครับผมก็คือว่าล้อแม็กและยางเปลี่ยนใหม่นะครับปกติจะเห็นเปลี่ยนถ้าลูกค้าชอบแบบล้อแม็กเดิมก็ได้นะครับหรือเปลี่ยนแค่ยางก็ได้นะครับคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นของเวกนะครับขอบยี่สิบนิ้วส่วนยางนะครับจะเป็นยางของโตโยนะครับโตโยไทย Open Cross Country นะครับหน้ายางนะครับสอง สองเจ็ดห้า แก้มยางห้าสิบห้านะครับ อาร์ ยี่สิบคันนี้ล้อแม็กสวยๆนะครับจากเวกวิวเขานะครับ ตัวสปอร์ตนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นโทนสีดำนะครับเป็นโทนสีดำตัวนี้มาจากโรงงานเลยเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะ ส่วนไฟเลี้ยว เห็นเด่นชัดเลยนะครับ เห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ แล้วด้านข้างตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ก็จะเห็นนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นด้วย เพราะจะนูนตัวนี้ไฟเลี้ยวจะนูนออกมา แล้วก็มีระบบ blind spot นะครับ ป้องกันการจุดบอด เวลาเรารถอยู่ข้างๆนะครับ ที่มองไม่เห็นนะครับผมเราก็สามารถดูที่ ตัว blind spot ที่กระจกได้ แล้วจะมี smart keyless นะครับ ตัวสปอร์ตนะครับจะมี smart keyless นะครับ สามารถที่จะล็อกรถหรือปลดล็อกได้ นะครับ ของคันนี้ด้านล่างนะครับ ชายบันไดนะครับ บันไดตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีคำว่าสปอร์ตนะครับ เป็นอะคริลิกอ่าแล้วก็ ตัวคิ้วกันสาดตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแบบหนานะครับ ของแท้มาจากศูนย์เลยนะฟิล์ม ฟิล์มตัวนี้ก็จะติดเป็นฟิล์มมาบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะครับ เป็นของเซรามิกนะครับ เป็นเซรามิก เราจะติดเซรามิกให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมองเห็นจากจากด้านในครับ มองมาข้างนอกจะสว่างจะเคลียร์มากกว่า แล้วก็มองจากด้านนอกครับไปด้านในนะครับ จะมืด เห็นไหมครับ ตัวนี้สบายตาแน่นอนนะครับ ลูกค้าก็ชมว่าฟิล์มตัวนี้ดีนะครับ แล้วก็ หลังคานะครับหลังคาด้านบนนะครับ ก็เป็นสีดำหลังคาด้านบนเป็นสีดำตัวนี้ wrap นะครับ wrap สีนะครับ เป็นสีดำเงา เห็นไหมครับ จะ wrap เป็นสีดำเงาสวยงามนะครับ ผมแล้วก็เสาอากาศจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม ส่วนช่วงล่างตัวนี้ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับ ผมมีลูกเอ่อมีเหล็กกันโคลงนะครับ อย่างดีเลยนะครับ นุ่มสบาย ใส่ล้อแม็กแล้วหรือเปลี่ยนล้อเงี้ยก็นุ่มอยู่แล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford Everest เลยนะครับ ขับนุ่มสบาย ส่วนไฟท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟเอกลักษณ์ของเขาเป็นไฟ แอล อี ดี Signature นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford Everest นะครับ หรือลูกค้านะครับอยากติดไฟนะครับ เป็นไฟเบรกไฟถอยนะครับ เป็นไฟคาด นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ